เติมกลางไฟเล่นกลางไฟเล่นกลางไฟหน่อยมึงไม่ต้องดันขึ้นไปสูงแล้วไม่ต้องดันขึ้นไปสูงแล้วศพเยอะเล่นกลางไฟพอเล่นกลางไฟพอ
เป็นตรงกลาง
รถมันอ่ะไม่ต้องไม่ต้องดันไปทางหลังรถมา
มันหมดยุคมึงแล้วไอ้เหี้ยกระจอกมาจากไหนไอ้ควายไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
ประกาศไปแล้วเหรอเรื่องปะทะ คือตีตีสองทุ่มแต่ว่ามันก็มี cooldown อีกครึ่งชั่วโมง
เขาน่ารอรถรถหรือเปล่า
cooldown ป่ะ เดี๋ยวลงไปเนี่ย
เอาลงนะลงเลยมาลงเลย
ลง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 
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
มามาลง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 มาเพื่อนลงมา
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ลงมานะลงมาหน่อยมามาแพ็คหน่อยมาแพ็คหน่อย เฮ้ยอย่าช้า
ขึ้นมาดิเอ้ย
เฮ้ยมันยิงเลยมันยิงแล้ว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 เฮ้ยขึ้นดันขึ้นไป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 
ไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆครับไม่ใช่หลังบ้านนะเร็วๆไอ้ดูมานี่ เอาศพมากางตรงกูนะเห็นปะ
ซ้าย
ปืนซ้ายล้ม
ปืนซ้ายปืนซ้ายสุดนะปืนซ้ายสุดนะปืนซ้ายสุดล้ม
สองแล้วปืนซ้ายล้มสองแล้ว
ไปล้มสองเลยนะ
ปืนตรงกลางปืนตรงกลางด้วยหลังรถดำ
กักขวาด้วยกักเนินขวากักเนินขวาด้วยกัก
โอเคเนินขวาเนินขวาเนินขวานะเพื่อนเนินขวานะ
ขวากักเนินขวาศพมาตรงเนินขวา
มาชนเลยชนเลยชนเลย
ชนเลยชนเลยแบ็คสั่งชนเลยชนเลย
เอาศพมาเนินขวานะ
ปืนอยู่ตรงกลางนะปืนอยู่ตรงกลางหลัง
กลางศพมาศพมาศพมา
เดินขวากูได้
ตบต่อส่งไปเขาหน่อยต่อส่งไปเขาหน่อย
เพิ่มได้หยิบเพิ่มมาได้หยิบเพิ่มมาได้
เนินขวานะศพศพมาเนินขวานะ
ดึงศพมาดิตายเยอะมาก
เอามาเอาเอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเร็วๆเนินขวาเร็ว
ลงปืนซ้าย
ชุบเลยชุบเลย
มึงเปลี่ยนเลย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 
ศพมา
จอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอก
ขัดโก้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 รถซ้ำรถซ้ำกลางไฟให้ขัดโก้ขัดโก้หน่อย
เอาศพมาหน่อย
ยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อย
ยิงยิงเนินขวาหน่อยเนินขวาเห็นไหม
ยิงให้รู้หน่อย
เนินขวาหน่อย
ค่อยเล่นไม่ลึกพี่อย่าเพิ่งลึกอย่าเพิ่งลึก
เป็นขยะนะ
เฮ้ยไหวนะไหวไหวไหวนะไหวนะไหวนะ
มาศพหน่อยข้างหน้ามาศพหน่อยมาศพหน่อย
ยิงเบรกคนนี้
กูไปปืนซ้ายกูไปปืนซ้าย
กูล้มสองกูล้มสองแล้ว
เฮ้ยกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
อะไรไปไปล้มปืนหน่อยกูล้มสองแล้ว
กลางไฟ
อยู่มีอยู่มีอยู่มีค้ำหน่อยสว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 ย
น้อยมากเลยนะเพื่อนดึงศพมาหน่อย
ลุกลุกลุกกลับมาลุกกลับมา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 
กลางไฟปล่อยเลย
เฮ้ยคนเราเยอะคนเราเยอะคนเราเยอะกว่า
ยิงยิงหน่อยข้างหน้าข้างหน้า
เติมกลางไฟสบายสบายกลับมาเติมกลางไฟเล่นกลางไฟเล่นกลางไฟหน่อยมึงไม่ต้องดันขึ้นไปสูงแล้วไม่ต้องดันขึ้นไปสูงแล้วศพเยอะเล่นกลางไฟพอเล่นกลางไฟพอ
เป็นตรงกลาง
รถมันอ่ะไม่ต้องไม่ต้องดันไปทางหลังรถมันไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
หนูมาหนูมา
เออ
เข้ามาเข้ามาหัวฟ้าเป็นหัวฟ้าหัวฟ้า
หนูไปให้
เฮ้ยมือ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 ศพมันกลับมาด้วยมือศพมันกลับมาด้วยกลับศพมาด้วยเพื่อน
กลับมาหลังกลับมาหลังบ้านสี่ห้าคนเร็วๆไม่ต้องไปไม่ต้องไปเยอะกลับมากลับมา
คือแล้วคือแล้ว
เยอะสบายสบายมึงไม่ต้องไปซีเรียส
เพื่อนตายเยอะนะ เพื่อนตายเยอะนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คนได้เปรียบคนได้เปรียบ
ศพเยอะ
ศพได้เยอะมึงมึงนับศพดิ
ตรงกลางหน่อยมาเล่นตรงกลางหน่อยเห็นปะเออ
กลับมาหลังบ้านมาหากูสี่ห้าคนนี้เผื่อเขาอ้อมมาเผื่อกูไม่เห็น เอากูหน่อย
มึงกลับศพจากศพได้จากศพมันด้วย
ไอเดมหนองฟานเลยเดม
ศพเยอะเนี่ยศพบานเลย
เลยเลยเลยกูไม่กดแล้วเลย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 
เพื่อนเลยหรอเนี่ย
เพื่อนด้วยดิ
ลงแล้วเขาลงแล้ว
เขาลงนะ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 
เราหมอประกาศกันนะ
รอหมอประกาศ
ประกาศแล้วบอกด้วยนะ
เอ้ยประกาศแล้วประกาศแล้วเกตโดนยิงนะ
รวมหน่อยรวม
โซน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 เอ้ยอย่าเพิ่งแหลมอย่าเพิ่งแหลมอย่าเพิ่งแหลม
ปืนกลางหลังซ้าย
ซ้ายท้ายรถ
ลงนะ
ปืนปืนตรงไกล
กูกูแลกกับมันล้มนะกูแลกกับมันล้ม
รอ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 
ไอ้ดีล้มไอ้ดีล้มใจเย็นใจเย็น
วนไปวนไปวนไปใจเย็นรอรอล้มก่อน
กูลุกแล้ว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 
รอปืนมาล้มก่อนรอปืนมาล้มก่อนรอปืนรอปืนมาล้มก่อน
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางไม่ต้องเบ้นะ
ตรงกลางนะเพื่อนตรงกลางนะไฟไฟเหลืองนะไฟเหลืองนะ
ไม่ต้องกดวอลไม่ต้องกดวอล
กูระเบิดตรงกลางก่อน
รอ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 มึง
ล้มปืนกลางไฟก่อนได้ปะ
ปืนขวาล้มนะปืนขวาล้ม
มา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 แบ็คมามามา
ชนเลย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 เพื่อน
มันไปล้ม
ไม่การกินดังเยอะการกินดังมึงดูเพื่อนก่อน
เอาศพเข้ามา
ไปเล่นบ้านเขา
ศพมาหน่อย
เราวิ่งเราวิ่ง
เฮ้ยยิงกูหน่อยเค้กเค้กเค้กตรงกลางตรงกลางเค้ก
ปิดเค้กตรงกลาง
เฮ้ยจุ๊บจะรอไปจุ๊บจะรอไปเบรกจุ๊บหน่อยเบรกจุ๊บหน่อยเบรกจุ๊บหน่อยสวยยูมิมาจุ๊บข้างหน้ายูมิ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เร็วยิงศพอีกยิงทุบหน่อยยิงหน่อยยิงกลางไฟหน่อยยิงกลางไฟหน่อย
แล้วกลับมากลางแล้วกลับมากลางแล้วกลับมากลางมีศพกลับมากลางมีศพกลับมากลางเพื่อน
อะไรตีไม่ไม่แตก
มีศพไปมีศพไปกลับมากลางมีศพไปกลับมากลาง
ไม่ต้องรีบปิดกลับมาตรงกลาง
หน่อยน้องควาย
ไอ้เหี้ยดึงแม่
จัดส่งหน่อยดีจัดส่งหน่อยกลับกลางมากลับกลางมา
เขารู้มาไอ้เห็นปะไอ้เขารู้มาไอ้เห็นปะ
ไอ้เหี้ยตีไม่แตกเมื่อกี้เหี้ยเต็มหัวเลยควายสูสีอยู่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 คนดูสูสีอยู่ไฟแม่งแย่ไปหน่อยแต่เราโดนกักไปสี่ตอนนี้ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วว่ะอุ้ยเหมือนจะโดนว่ะงานโดนว่ะงานโดนเรามีงานโดน
อย่าเพิ่งนัวดิเพื่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งนัวไอ้เหี้ยมันไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงลั่นเลยนะเอ้ยมึงลั่นแม่งเลยนะ
เดี๋ยวลั่นให้
มามา
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ไอ้ปืนมันฉีกซ้ายมึงเห็นไหมน่ะ
ข้าเสร็จแล้วงอศพมา
มามา
ข่าวปืนเลยเพื่อนบอกปืนหน่อยดิแจ้งปืนหน่อยดิไม่
ปืน
ปืน
เฮ้ยปืนอยู่ซ้ายเอ้ยปืนปืนอยู่หลังเบนแดงหลังเบนแดงหลังเบนแดงคันหนึ่งหลังเบนแดงกับทางซ้าย
ตายต่อตายต่อยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ
เอามาด้วยมาด้วย
ปิดปิดปืนแล้วมา
ยิงหน่อยกูช่วยเองยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
กูล้มกูล้มกูล้ม
ดึงมายิงมาตาศพกูหน่อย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 ตาศพจากกูดิตาศพหน่อยตาศพจากกูหน่อยหยิบศพจากกูหน่อย
มามาเร็วเอาศพ
เฮ้ยชุบกูตรงยิงกูตรงกลางยิงตรงกลาง
เติมกลางหยิบเพื่อนมา
เค้กเค้กกูตรงกลางเค้ก
เอาศพ
โอ้ยเหี้ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยกูชุบแล้ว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 กูอยู่มีกูชุบแล้วเฮ้ยกูชุบเพื่อนแล้วเพื่อน
ยิงไฟกลางหน่อยยิงไฟกลาง
จิ้มกันจิ้มจิ้มหน่อย
ไม่ตายไม่รู้
ไอ้เผาตายเผาตายเผาตาย
มี่อยากหมุนดัก
ไปเยอะแล้ว
เพื่อนเราหิ้วไปเยอะเลย
เฮ้ยรู้ตาย หลับดิ
ไอ้เพื่อนเราหิ้วไปเพื่อนเพื่อนเราหิ้วไปเยอะนะ
เอาตกมาวอเยอะวอเยอะ
ตกมาตกมาเลยแล้ว
ตรงกลางไว้พี่โกบอกเพื่อนตรงกลางไว้ก่อน
กลับมาเอ้ยกลับมาคุมตรงกลางหน่อยนะกลับมาคุมตรงกลางกลับมาคุมตรงกลางหน่อยกลับมาคุมตรงกลางกลับมาคุมตรงกลางนะกลับมาคุมตรงกลาง ไอ้กูโดนขัดตรงกลางกูโดนขัดตรงกลางโอ้กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะแม่งกูไปกูตายง่ายจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย
กระจอกไอ้ควายทำเหี้ยอะไรกูไอ้ควายไอ้เหี้ย
โอ้ยยูมิสวย
โง่ชิบหายไอ้เหี้ย พี่โบพี่โบระวังข้างล่างพี่โบพี่โบข้างๆมีคน
เนาะไอ้เหี้ย กูไม่เคยทำอะไรเลยไอ้เหี้ย กูล้มอืมกูโดนตีตึง
กลับมากันบ้านกลับมากันบ้าน
กูล้ม
ชนะแล้วกันบ้านเลยกันบ้านเลยชนะแล้ว
กูล้มกูโดนตีตึบหลับ ไอ้เหี้ย
เล่นตรงกลางอย่างเดียวเล่นตรงกลางอย่างเดียวฟังเสียงกูเล่นตรงกลางอย่างเดียว เฮ้ย รอรอรอเล่นตรงกลางนะ
ยังไหวเพื่อนยังไหว
ตรงกลางกลับมากันบ้านตรงกลางกลับมากันบ้าน
มาไม่ถึงแล้วคนดูมาไม่ถึงแล้ว โดนแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เออพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว เออเพื่อนเพื่อนเอาแค่นี้ฟังฟังไอ้กลับมากันบ้านจบไม่ต้องพูดเลยแล้วกลับมากันบ้าน มาเล่นบ้านเลยเพื่อนพอแล้วไม่ต้องคุยแล้วเล่นบ้านเล่นบ้านชิวแล้วเพื่อน
บ้านมึงกลับมาเหยียบบ้านกลับมาเหยียบบ้านกลับมากลับมา
อย่านัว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 ใจเย็นใจเย็น
นี่หน่อยเดี๋ยวก็แก้กันไปคนดูไม่อะไรตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
แก้จนกว่าชนะตรงนี้แก้แก้ไปเถอะผิดเยอะ
ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายมันหมดยุคมึงแล้วไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกมาจากไหนไม่รู้ไอ้ควายไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
สวยน้องสวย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 ออกเลยน้องออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลยออกเลยน้องออกเลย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  ผมไม่โดนจับพี่ผมไม่โดนจับกำลังออก Welcome to ลีกอูดนะครับอา
เราเราลงเลยเราลง
ก่อนลงก่อนได้ปะ
มึงฟังนะหลังอันเนี้ยมีนะ
สายฟ้าคิดว่าตัวนั้นน่าจะปืนนะ
ทำปัญหาแล้วนะ
ตัวตัวซ้ายอ่ะปืนแน่นอนแล้วแล้วหลังเบนแดงหลังเบนแดงก็ปืนนะเอาผ่านหน้าหน้าตัวปืน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดล้มเปิดล้มแล้ว
มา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 
มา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 
โดนเทนะโดนเทนะ
ใจเย็นรอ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 ปืนก่อนรอรอรอปืนหัวฟ้ารอปืนขึ้นก่อนรอปืนเราขึ้นก่อนใจเย็น
กูฉีกซ้ายกูฉีกซ้าย
ปืนซ้ายหมดเลยปืนหลังเอาผ่านหมดเลย
รอรอรอ
ปืนหัวฟ้า
เอ้ยปืนปืนอยู่หลังเอาผ่านคันนึงนะหลังเอาผ่านตรงกลาง
ขึ้นมาเหยียบเพื่อนดิ
เห็นแล้วเห็น
ปืนปืนอยู่หลังเอาผ่านนะปืนซ้ายจะดีตรงเนินโดดตัวเดียว
เห็นเห็น
เหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมา
ศพมาศพมาศพมา
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องขึ้นลึกมากดม
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่งรอนะรอนะรอนะ
เฮ้ยปืนอยู่ตรงอยู่ตรงกลางเลยป่ะปืนตรงกลางเลยป่ะตรงกลางหัวฟ้า
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายออกซ้ายนิดนึง
ซ้ายแม่
เอาศพมาเยอะดิมึงกลางดิ
ปืนล้มสอง
กลางดิกลางดิเอาศพมาเอาศพมาตรงกลางตรงกลางกลับมาตรงกลางแล้วเพื่อน
ยิงกินหน่อยตรงกลาง
เหลือซ้ายนะเหลือซ้ายนะซ้าย
เหลือซ้ายเหลือซ้ายมามาปล่อยไปไปบอส
มาเอาศพมาเอาศพมา
ส่งมาด้วยส่งมาด้วย
เก้าสี่นะคนเราเหลือเก้าคน
ตาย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 
เยอะคนเยอะมากคนเยอะ
เฮ้ยซ้ายเอ้ยมันมาจุ่มมันมาจุ่มพี่พี่เอ้ยหลังบ้านมาจุ่มคนนึงตรงคิมตรงพี่ป้านเห็นเปล่า
กูล้มนะกูล้มมานะกูล้มมานะปืนมันฉีก
ตายตายเฮ้ยอย่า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 มันเกิดปล่อยปล่อยพี่ป้านปล่อยพี่ป้านปล่อยพี่ป้านปล่อย
หนีได้ป่ะพี่
พี่ป้านพี่ป้านย้ายย้ายไปพี่ย้ายไปย้ายไปย้ายไป
เอาศพมาอีกเอาศพมาอีก
ล้มปืนซ้ายล้ม
ตายตายตายอีก
ไอ้ไอ้มึงซ่อมมึงซ่อมไม้กูหน่อยดิ
หน่อยไม่ต้องปล่อยมาเยอะ
เฮ้ยมึงยิงให้ดีหน่อยซ้ายสุดอ่ะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายช่วยเกณฑ์หน่อยช่วยเกณฑ์ทางซ้ายหน่อยเออสวย
มาต้องแล้วมาล้มแล้วล้มแล้ว
ไอ้เกณฑ์กดไว้กูไปช่วยเกณฑ์กดไว้
เอาปืนทำไมมึงกลับมาก่อนเพื่อน
มาช่วยกูล้นศพหน่อยมาช่วยกูล้นศพหน่อยใครที่วิ่งมามาช่วยกูล้นศพหน่อย
เกณฑ์หลังเข้า
ปืนล้มสอง
ยิงให้โกรธได้ลี
เกณฑ์หลังเข้า
มาอีกมาอีก
ผมไปเอาปืนก่อนโกมึงไปเอาปืน
กลับมาก่อนรอปืนก่อน
กลับหลังหน่อยกลับหลังหน่อย
เพื่อนกลับมาก่อนใจเย็นทุกเอาผ่านก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยไปพร้อมกันค่อยไปพร้อมกันอย่าหลุด
ฟ้าอยู่นะข้างหลังล้ม
ข้างหลังข้างหลังมันจะเอาไปกลับไปเอาศพนะเกณฑ์ยิงไว้
ไอ้ยิงปืน
ปืนมาไหนนี่ผม
ไปชุบกันได้ปืนมาแล้วดันได้ดันได้ดันไปชุบกันได้
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไอ้เบ้า
เห็นสายไหม
ไม่เป็นไรเกณฑ์ไม่เป็นไร
รอนะ
เออรอรอรอกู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 รอ
ไม่ต้องรีบเข้า
สวยเกณฑ์
หัวฟ้าอยู่บนเนินซ้าย
เฮ้ยมันถึงศพแล้วปืนอยู่ไหนวะมันถึงศพแล้วเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเกณฑ์กดไว้
ใจเย็นกลับมาหลังบ้านหน่อยกลับมาหลังบ้าน
แล้วเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว
ตายตาย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ใจเย็น
เดี๋ยวเพื่อนชิวแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นชิวแล้ว
สบายสบายแล้วมึงไม่ต้องไปอะไรแล้วดันแม่งดิ
เออลั่นเลย
มาเหยียบศพมาเหยียบศพมามาเหยียบศพมาเพื่อน
มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว
ไม่เป็นไรมันก็ยิงฝั่งเราเหมือนกัน
เดินยิงเลยเพื่อนรักไก่
เออมันก็ยิงไอเนอร์เหมือนกันนะ
รอรอรอ
ต่อนะปืนขวาต่อ
ที่ไม่ใช่ชื่อ
มันล้มเยอะนะมันล้มเยอะนะชนเลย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 
ไกลๆเลย
มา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 ตัวมันมาตัวมันมา
เฮ้ยรักเสียตกเสียรักเสียตกรักเสียตกเพื่อน
ตะกี้น้ำมึงดูศพเพื่อนเยอะเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยมึงดู
ดูดูสามดู
เอาผ่านเอาผ่านมันอยู่ท้ายท้ายรถเลยนะเว้ย
ดันขึ้นมาดันดันกลับมาดันดันขึ้นมา
เพื่อนสิบแปดคนนะเว้ย
สวยลูกไอ้ลูกเฮ้ยเอาตบต่อตบต่อตบต่อตบนะต่อตบต่อตบไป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 
ต่อศพหน่อย
ทำแล้วมีคนทำแล้วกลับตรงกลางก่อนกลับตรงกลาง
มาต่อศพหน่อยหลังบ้าน
ยิงมัน
กลับเล่นตรงกลางกลับเล่นตรงกลางเพื่อนแล้วมันกลับเล่นตรงกลาง
เฮ้ยกูจะลองซ้ำเค้กเค้กกูจะลองซ้ำเค้ก
กูล้มกูล้มนี่กูล้ม
โอเคโอเคเฮ้ย
หลังบ้าน
เฮ้ยคนเหลือสิบหกนะคนเหลือสิบหกนะ
ไอ้ศพเราขับได้เยอะป่ะเราขับได้เยอะป่ะ
เฮ้ยเค้กเค้กเค้กช่วยกูได้ปะ
ปืนเราดันด้วยปืนเราดันฝั่งเดียวกันได้ปะ
ฉันอยากไปบ้านมัน
ไอ้มึงล้วงปืนเอาผ่านหน่อยดิดันไปแล้วล้วงปืนเอาผ่านหน่อยดิล้วงปืนหน่อยล้วงปืนหน่อย
เปลี่ยนบ้านแล้วนะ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 
ไปบ้านมันไปบ้านมัน
ตายตามปี
ไปเอาศพไปเอาศพ
เปลี่ยนบ้าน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 ไป
เอาผ่านเลย
ไม่กักศพที่ไหนวะพี่ปั้นผมเห็นศพเลยวะเอาไปบ้านมันเหรอ
มีกลับไปกลับไปบ้านมันไปบ้านมันสับไปบ้านมัน
มึงเอาล้วงล้วงปืนเอาผ่านให้หน่อยใครอยู่ใกล้เอาผ่านอ่ะ
เอ้ยไปเอา
เออกูกำลังไปกูกำลังไปเค้กกูกำลังไป
ไม่ได้ลุก
บ้านก่อนบ้านก่อน
วิ่งให้อยู่วิ่งให้อยู่วิ่งให้อยู่วิ่งบังให้อยู่ไอ้ลี
คือหลังเอาผ่าด
แล้ว
เออเออล้มล้มล้มขึ้นมาขึ้นมาเอาศพเพื่อนหน่อยศพเพื่อนหน่อยถึงศพเพื่อนหน่อย
กินเลยเพื่อนกินเลยกินเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดันดิดันดิดันดิอย่าติดเล่นดันดิ
ดีไหม
ก่อนแป๊บนึงกูล้มกูกำลังลุกกำลังลุก
ดันไปที่ต่อไป
ใจเย็นนะดึงไว้ก่อนนะปั้น
ำเฮ้ยกูจุ่มได้ป่ะกูจุ่มได้ไหมกูจุ่ม
เฮ้ยกูโดนนะ เพื่อนมันชูปืนมันชูปืนมันชูปืนหลังเอาผ่าเกต
หรือเปล่าว่ากูมาทำอะไรเนี่ยกูมาฆ่ามึงไอ้เชี่ยตอสไอ้ควายไอ้เชี่ยกระจอก
โอ้โหไอ้เหี้ยหลับได้ไงตรงนี้เฮ้ยเฮียหรือเป็นหรือเอ้ยหรือแพ้แมปไว้เฮียทำไมตรงนี้โดนอีกแล้ววะกูเริ่มงงแล้ว <laughs> ไอ้เฮียแพ้แมปปะวะไอ้เฮียแพ้เพราะเฮียอะไรวะตรงนี้ <laughs> จัดเฮ้ยเล่นตรงนี้แพ้ตลอดเลยเป็นเฮียอะไรเนี่ยกูเริ่มงงแล้วจัก
ไปไม่ถึงเพื่อน
ต้องกดให้ต่อนะให้ต้องกดให้ต่อ
ไอ้สายกูจะโดนทุบนะ
ไปไม่ไปไม่ถึงเพื่อนว่ะ
ไฟมาเก็ต
เค้กจริงให้หน่อยได้ปะ
ไปถึงไปถึงไปถึงว่ามา
แล้วค่ะเดี๋ยว
ไอ้โบ๊ทกูช่วยอยู่เพื่อนสวยสวยแพทไอ้โบ๊ทตายปะ
ไม่ตาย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 
โบ๊ทกูโดนซ้ำโบ๊ท ทำควยเลย
ปั๊มโดนปืนซ้ายแก
เอาเพื่อนก่อนดิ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 เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ตายอีกดิ
เฮ้ย
เพื่อนโดน
เฮ้ยมีหน่อยมีหน่อยไก่มีหน่อยมีหน่อย
ชิวยี่สิบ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 
มีดเอ้ยตรงนี้มีดตรงนี้
แหวกระจอกแหวกระจอกมาก
จอกไอ้สัตว์ห้องเครื่องแรงไอ้เหี้ย
ไอ้ควายไม่ไหวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยควายไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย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 ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ย
แล้วออกไปให้หมดออกให้หมดไปเลยไปเลยออกให้หมดออกให้หมดต้องด่าแล้ว
ไฟส่งบ้านมาเลยใช่ไหม
กูไปแพ็คให้นะกูไปแพ็ครอละ
เกิดแล้ว
เฮ้ยมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไม่คือมึงแค่อุ้มกันไวๆมันก็ชนะแล้วเว้ย
ไปไป
ขวาสุดอ่ะ ปืนขวาสุด
ปืนอยู่ขวาหลังสุดนะอยู่หลังสุด
ขวาหลังขวาหลังสองกระบอกขวาหลังสองกระบอกเกต
ไอ้ไอ้ตัวซ้ายมันอยู่
ลุงโดนอาผาดอยู่นะลุง
เชิญคอนะเชิญคอนะ
เฮ้ยมึงมึงโซนไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ
ปืนเราลงสาม
ไม่ต้องแหลมไม่ต้องแหลมไม่ต้องแหลม
เล่นหน้าบ้านก่อนเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้าน
เฮ้ยมาชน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 
ฝั่งไหนพี่คิม
เฮ้ยเพื่อนโดนเอาไปสองคน
เมืองกูโดนไล่ทุบอยู่กับ
เฮ้ยเพื่อนเราไป
เฮ้ยกูโดนยิงล้มกูโดนยิงล้มกูจะโดนสามกูจะโดนสามกูจะโดนสามขวาบ้านเราเค้ก
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะ
มาเอาปืน
มันมาเลยนะหลังบ้าน
สองตัว
เฮ้ยมันมาบ้านเราโคตรเยอะ
จะไปสับไหมจะสับไหมจะสับไปเอาปืนมันไหม
ต้องไปหรอ
ไปเลยสับไปเลยสับไปเลย
มาสับไปเลยสับไปเลย
ไอ้แกกูโดนยิงนะ
ตรงกลาง
มันเกิดนะบ้านเราอ่ะ
สั่งสับเราต้องสับต้องสับต้องสับ
ขวารถปืนขวา
ไปกลับบ้านมันนะไปกลับบ้านมันนะไปกลับบ้านมันนะไปกลับบ้านมันเปลี่ยนบ้านไปนะเขาบอกเพื่อนจะฆ่าใจ
ห้าคนอย่าไปบอกมาเพื่อน
เดี๋ยวมาเก็ต
ห้าคนมึงอย่าบ่งเพื่อนมึงไหวไหวปืนอาผาดปืนอาผาดแบ็ค
เฮ้ยยิงขวากูหน่อยยิงขวากูหน่อยขวาขวาขวาเออ
เขียวแคนยิงยิงซ้ายดิยิงซ้ายดิยิงซ้ายดิ
ยิงควายอะไรมึง
เฮ้ยอุ้มศพมาอุ้มศพมาส่งมาเลย
เกิดมันเกิด
ระวังคนหนึ่ง
สาวบอกนะ
มันสามก็บอกนะพี่
พี่เค้กหลัง
ล้วงล้วงล้วงอย่าให้ได้เล่นล้วงล้วง
ไอ้แบ็คแบ็คแบ็คข้ามาแบ็คข้ามาไม่อยู่
เกตยิงข้างหน้ายิงตัวข้างหน้ามึงก่อนยิงตัวข้างหน้ามึงเห็นไหมสามให้
มึงฆ่าปืนมึงฆ่าปืนก่อนมึงฆ่าปืนก่อน
กูมาอยู่ฝั่งปืนกูมาช่วยปืน
ไปเล่นหน้าพี่ถือไม้แบ็คถือไม้หน้าพี่มาเล่นหน้าพี่ถือไม้ปืนสองตัวข้างหน้าพี่เห็นป่ะทางซ้ายอ่ะ
เป็นเนี่ยผมมาบังพี่ไงผมมามาช่วยบล็อกไง
ไปอยู่
ไอ้สั่งแทนก่อนนะในไพ่สั่งแทนก่อนนะกูมาช่วยพี่มัมก่อนพี่มัมโดนว่ะ
กูล้มกูล้มขวาไกลกูล้มขวา
พี่พี่พี่มัมโดนฝั่งซ้ายนะ
กูล้มขวาไกล
เห็นปืนไกลๆปะปืนหน้าโกดังอ่ะตรงเอาผ่านอ่ะล้วง
พี่มัมโดนโดนซ้ายไกลพี่มัมโดน
ชี้ชี้มึงชี้มึงชี้มึงชูได้ป่ะชี้
ถ้าหันจากบ้านไปซ้ายไกลนะไปบ้านเราไปบ้านมันอ่ะ
พี่โกดดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
พี่พี่พี่โกต้องเล่นฝั่งเดียวกันพี่โก
เออรู้แล้ว
แล้วชุบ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 แล้ว
เฮ้ยเล่นกับเพื่อนได้ป่าวะทำไมเหลือแค่นี้เพื่อนอยู่ไหนอะไปหาเพื่อนก่อนได้ป่ะ
ยิงให้หน่อยดิโดนซ้ำอยู่
กูโดน
บ้าน
อะไรวะทำไมเพื่อนเราหมดอีกแล้ววะ
ศพดิ
งงวะตอนแรกคนได้เปรียบหมดเลยไม่เหรอ
โอ้ชิบหายเฮีย
ไม่ไหวแล้ว
ต้องไปต้องต้องไปเอาศพต้องไปเอาศพ
ศพเพื่อนเราอยู่บ้าน
เดี๋ยวผมเอาให้
กดปืนให้
เกตกดไว้เกตกดไว้กูจะไปกูจะไปเอาเพื่อน
มีปืนซ้ายด้วย
กดเพื่อนกูกดกูโดนแก้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกตละไอ้เหี้ยเกตตายละ
เออโดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้สัตว์มึงกากจริงนะปืนบอกเลยไอ้เหี้ยแพ้พี่กูไอ้เหี้ยกระจอก
<laughs>
มันจบแล้วครับนาย ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยจ้าซ้ำเลยพี่เล่ซ้ำเลยซ้ำเลย
โอ้ยเอาเพื่อนกูกลับมากูขอคว้าปืนไปยิงสู้มันได้ไหม
ขอทำขอทำขอท
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกูส่งของคุยาขออนุญาตส่งกลับอิลิกูเดอร์
ลงก่อนเลยลงเลยลงเลย
ลงลงมาลงมา
ไม่ไม่
ถ้ามันลงปุ๊บก็ยิงเลยนะ ถ้ามันลงปุ๊บก็ยิงเลยนะ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาถ้ามันถอยอีกดันขึ้นมาถ้ามันถอยถ้ามันถอยดันขึ้นมา
ดันไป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 ถ้างั้นดันไป
ไม่เหรอต้องรอสภาประกาศไม่เหรอ
ไม่ก็ดันขึ้นมาก่อนดันขึ้นมาก่อน
มันยิงกูแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมันยิงกูแล้วเนี่ย
มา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 เพื่อนใจเย็นใจเย็นได้มามามา
โซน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 
ใช่ลงไปขวาเดิมขวาลงไปขวาลงไป
เออ
ดันดันดันขวาเลยดันขวาเลยดัน
ตาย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 
ดันไปเล่นตรงที่ปืนล้ม
ปืนจองปืนจอง
ไปเลยตามไปรีไปตามไปรีเพื่อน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 มาส่ง
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่ขึ้นมา
กูตาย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 เพื่อนเอออ่ะ
ศพบ้านมัน
เฮ้ยไม่ใช่กูเอ้ยเพื่อนกูเองตรงนี้หลาเอ้ยหลามคุงหลามกูเออสวยหลามหลามกูหลามชุบกูก่ อนลามเออไอ้เหี้ย
ดันมาข้างหน้าดิ
เล่นตรงปืนเพื่อนเล่นตรงปืนเล่นตรงปืนใจ
ดันขึ้นมาหน่อยข้างหลังอ่ะช้าเกิน
ตรงปืนไว้
สวยหลามพูดเลย สวยหลามพูดเลย
เฮ้ยมึงล้วงปืนหน่อยถ้างั้นอ่ะ
ฟังนะไอ้เค้กเดินไปอีกเค้กนั่งขวาไปอีกเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่ง
มันอยู่ซ้ายเยอะมากมันอยู่ซ้ายเยอะมาก
ขวาไป
ไอ้หน่อยผมกำลังโดนซ้
ดันมาบ้านมันดันมาบ้านมันเอาศพมาบ้านออกมาเอาศพออกมาอีก
มันดิมาเล่นบ้านมัน
ดันมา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 
มาเล่นบ้านมัน
ดันกลับขึ้นมาดันกลับขึ้นมาเพื่อนดันกลับขึ้นมาเพื่อนดันกลับขึ้นมา
พี่มีใครยิงช่วยผมได้ป่ะ
ตรงไหนตรงไหนเอ้ยดูไม่เอ้ยดูตรงกลาง
มาดูมาดู
ดูดันดูดันดันออกมาดูดันมาดันมาดันดูดันมา
รู้ชุบด้วยหลัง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 
หลังวะ
เฮ้ยมาชุบกันอยู่มาชุบกันอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูชูเพื่อน
เฮ้ยกูจะโดนซ้ำฟรีตรงกลางกูจะโดนซ้ำฟรีตรงกลางเกมเกมกูโดนผู้หญิงซ้ำตรงกลางไอ้เค้กเค้ก
หน่อยดูเพื่อนหน่อยตอนนี้ปืนเขาโอบเราอยู่นะ
กลับบ้านมานะกลับบ้านนะ
มาวนมาบ้านเขาวนมาบ้านเขาวนมา
กลับบ้านมันกลับบ้าน
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนเลยเล่นกับเพื่อนก่อน
ตบมาด้วยอุ้มตบมา
กลับบ้านมันกลับบ้านมันนะกลับบ้านมันนะ
บ้านมันด้วย
เฮ้ยเล่นเป็นโซนเล่นเป็นโซนหน่อย
กลับบ้านมันนะแปะนะกลับบ้านมันนะแล้วศพมาบ้านมันตรงๆเลยรู้ป่ะเลยรู้
ยิงซ้ายสกัดเพื่อนหน่อย
เออกูจะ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 โดนซ้ำตรงกลาง
ดันไปขวาดิดันไปขวาดิ
เอามาเอาตรงหน้านี้ได้ปะ
ไอ้ซ้ายมือคืออะไรอะกับเล่นตรงกลางกับเล่นตรงกลางกับเล่นตรงกลาง
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
มาซ้ายมา
ลีลียิงซ้ายคนนึงลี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 
กูดึงให้กูเล่นให้กูดึงให้ต้องดูบอลเกมเลยนะ
กดกูโดนปืนกดใจ
เอาศพมาศพมาศพมา
กูโดนไปแล้ว
ไอ้ไอ้ชี้ไปดูบอลไอ้ชี้ชี้ไปดูบอลไอ้ชี้ซ้ายชี้
หน่อยลุกลุกผม
แล้วกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ช่วยบอลเล่นหน่อยไปช่วยบอลเล่นหน่อยไอ้ลี
ไม่ได้แล้วหลัง
กูจะโดนกูจะโดนซ้ำกูโดนซ้ำตรงกลาง
เอ้ยต้องไปบ้านมันนะเยี่ยศพเราสิบคนนะต้องไปบ้านมันนะ
กับขวาเต็มเลย
ไปบ้านมันไปบ้านมันขวาขวามือขวามือขวามือไปเลยไปเลยไปเลย
ปืนซ้ายล้ม
บ้านมัน
ไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพ
นะปืนเล่นได้อยู่ไม่มีบังเกอร์ไปจุ่มไปจุ่มไปจุ่ม
ฝั่งขวา
กูโดนยิงนะกูโดน
ยิงหลังให้หน่อยยิงบ้าน
ปืนซ้ายสองโบทช่วยพี่หน่อยโบทซ้ายสอง
ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงได้ไหมตรงศพตรงศพอ่ะ
ต้องไปบ้านมันต้องไปบ้านมันนะกูโดนยิงกดนะ
คือมันฟรีเกิน
กูโดนยิงกดนะ
เฮ้ยกูโดนยิงอีกแล้วนะเพื่อนกูโดนยิงอีกแล้วนะ
พี่บอสสองกระบอก
ตามกันโดนยิงกดโดนยิงกดกัน
โดนละกูบอกให้นะหลับ
ควายอะไรสัตว์มึงอยากรู้ว่าเรากูเสียงดังควายอะไรสัตว์ควาย
ก็ชนะเลยนะ
แย่กระจอกไอ้ควายเล่นกับกูยังโดนอยู่เลยไอ้เหี้ยขนาดกูยี่สิบสี่ไอ้เหี้ยคนนี้กูยี่สิบสี่ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงแพ้กูแล้วมึงแพ้กูแล้วไอ้สัตว์มึงแพ้กูแล้วไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมึงมาเสิร์ฟกูถึงที่ไอ้เหี้ยควายไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมึงแพ้กูแล้วไอ้เหี้ยไอ้ควายยุคมึงยุคไหนไม่รู้แต่ยุคนี้ยุคกูไอ้ควาย